มาอีกหนึ่งเรื่องราวครับกระแสในโลกโซเชียลนะแม่เห็นดาราเขาทำอาชีพเสริมในการขายของนี่ก็เขามักจะบอกว่าตกอับใช่ไหมพี่
ไม่ชอบคำนี้นี่คือการทำมาหากินที่สุจริตและคนขยันคนขยันไม่มีวันอดตาย
อืม ถูก
พี่ทองขาวมา Workpoint เมื่อวานมาโต๊ะหนูแหม่ม
ครับ
บอกเลยว่าพี่ก็เพิ่งสั่งไป
อ๋อเหรอ
เป็นคนหนึ่งที่ขยันมากๆชีวิต happy ปรากฏว่าการมาขายของอันเนี้ยมีคนบอกว่าพี่ทองขาวไม่มีละครใช่ไหมตกอับใช่ไหมไปเจอเจ้าตัวเล่าเรื่องนี้เลยเชิญค่ะ
ถามครับ
ชีวิตตอนนี้
ก็ชีวิตชีวิตดีตลอดอะ
อืม
ชีวิตเราก็ดีตลอดเรามีความสุขเราก็ทำธุรกิจกับพวกด้วยอะไรนู่นนี่นั่นมันเป็นสเต๊ะ
อ๋อ
มันเป็นผมผมขายเนื้อกับไก่เพราะเพราะเป็นอิสลามไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขายหมูบางคนก็เอาหมูสเต๊ะเดี๋ยวบอกไม่มีครับมันตลกอ่ะ
อืม อืม
เขาก็ตกอ่ะผมว่าตลกส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
คือคนคนที่เขามาเนี่ยเขากับชอบที่เรา
อืม
เขาเข้าถึงเราได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็มาถ่ายรูปมามาทานมาช่วยปิ้งอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่ารักเดียวไม่เกี่ยวอะไรกับตกอับ
ครับ อืม
ไม่ได้หน่อยไม่ได้อะไรไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไป
ครับ
คนพูดเขาไม่ได้รู้จักเราอ่ะเขาก็อยากเขียนอะไรเขาก็เขียนไปอะไรมีคนส่งมาให้ดูนะพอเข้าไปอ่านคอมเมนต์น่ะทัวร์ลง
ครับครับ ไอ้คนนั้นใช่ไหม
ไอ้คนนักข่าวคนนั้นน่ะแบบตลกเขาเอาอ่ะ
อืม งานในวงการยังมีอยู่ไหมพี่หรือว่ายังไงบ้างพี่
ก็ยังรับอยู่
อืม
ตอนนี้ก็มีหนังที่มันติดต่อกันอยู่อะไรรับเหมือนเดิมนั่นแหละรับเหมือนเดิมแต่เพียงแต่กลับไปอยู่ต่างจังหวัดแฮป
มีอะไรก็ติดต่อมาได้เลย
happy มาก happy มาก
ย้ำอีกทีนะคะว่า happy มากนะคะสินค้าของพี่ทองขาวนะคะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอร่อยทุกอย่างโดยเฉพาะหมูสเต็กทุกคนหนูจะบอกว่าศิลปินดารานักร้องตัก
เป็นไก่สะเต๊ะนะพี่นะ
เป็นไก่สเต็กเป็นสเต็กจะจะบอกว่าเออใช่พี่เขาเป็นเออติดคำจะบอก
ติดคำไงเออมีไก่สะเต๊ะกับเนื้อสะเต๊ะ
ขายดีมากคุณลองพิมพ์ในแอปต่อๆนะ
อืม อ๋อเหรอ
โดนคนสั่งเยอะมากหรือไปหน้าร้านก็ได้งานนี้บอกจากใจนะคะย้ำอีกทีศิลปินดาราต่างๆนานาที่เขาไลฟ์ขายของไม่จะเป็นสินค้าเสื้อผ้าอาหารการกินนั่นคือคนขยัน
จริง
เพราะฉะนั้นดูแล้วให้เป็นต้นแบบตัวอย่างนะคะ
จริงๆครับเอาดูง่ายๆเลยเนี่ยคนข้างๆตัวผมเนี่ยพี่ตุ๊กกี้ก็ยังไลฟ์อยู่เลยเนาะไลฟ์ขายเสื้อผ้าขายอะไรต่างๆอืม
อืม เราใช้เงินทุกวัน มันออกกระเป๋าตังค์เราทุกวันเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเข้ากระเป๋าตังค์ด้วย
ครับ ใช่ไหมพี่
มันจะได้ balance กัน
หลายๆทางไลฟ์ขายของทำงานต่างๆแล้วก็รอลุ้นโชคพรุ่งนี้
ถูกอุ้ยเออตายแล้ววันนี้ต้องนอนไวแล้วล่ะ
<laughs> ชี้ทางอีกแล้ว <laughs>